สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีทำขนมฝักบัว เป็นขนมไทยที่หาทานยาก แต่สามารถทำทานเองง่ายๆ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำกะทิ น้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่เกลือ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะ แล้วก็คนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้คนจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว จากนั้นก็ให้ปิดไฟ แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี แป้งข้าวเหนียว พอใส่แป้งลงไปครบแล้ว จากนั้นก็ให้ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเราคนผสมแป้งเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำใบเตยเข้มข้นใส่ลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทยอยใส่นะ แล้วก็สลับกับการตีแป้งแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ในส่วนของการทำน้ำใบเตย ก็ให้เรานำใบเตย 10 ใบ ไปปั่นรวมกันกับน้ำเปล่า 500 ml ค่ะ จากนั้นก็คั้นเอาเฉพาะน้ำเข้มข้นของใบเตย ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่สีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไปด้วย 1-2 หยดค่ะ เพราะสีผสมอาหารจะช่วยทำให้ขนมของเรามีสีที่สดน่าทานค่ะ ส่วนใครที่ทำขายแนะนำให้ใส่สีผสมอาหารลงไปด้วยนะ ถ้าใครที่ทำกินเองก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ชอบสีเข้มก็สามารถหยดลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนผสมแป้งให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำเชื่อมที่ยังมีความอุ่นอยู่มาผสมกับแป้งค่ะ ในส่วนของน้ำเชื่อมที่นำมาผสมแป้ง ก็ให้เราพักไว้แค่พออุ่นๆก็พอค่ะ แล้วก็นำมาผสมแป้งแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้คนผสมแป้งให้เข้ากันดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ออกแรงใช้ตะกร้อตีแป้งให้แรงเลยค่ะ เพราะเราต้องการให้มีฟองอากาศในตัวแป้ง ตอนนี้เราก็ได้ตีแป้งจนมีลักษณะฟองอากาศขึ้นมาแทรกแป้งแบบนี้แล้วนะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งไปทอดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่พักแป้ง ต่อไปก็ให้ตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะ แล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ ในช่วงที่รอให้น้ำมันร้อนเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นตะแกรงไว้สำหรับพักขนมค่ะ และตอนนี้น้ำมันก็ร้อนดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งลงไปทอดกันเลยค่ะ ก่อนที่จะหยอดแป้งลงไปก็แนะนำให้คนแป้งก่อน เพื่อให้ส่วนผสมได้เนียนเข้ากันดีอีกรอบค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็ให้ปรับไฟจากไฟกลางลดใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะ เสร็จแล้วก็รอจนกว่าขอบแป้งจะสุกค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ทอดแป้งมาจนด้านขอบของแป้งสุกดีแล้วนะ ก็เหลือเฉพาะตรงกลาง เสร็จแล้วก็ให้เราใช้ตะหลิวสาดน้ำมันเข้าไปแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้จะช่วยทำให้แป้งตรงกลางขนมมีความนูนขึ้นมาค่ะ ต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมันสาดเข้าไปแบบนี้จนกว่าตัวแป้งจะสุกดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ชอบขนมกรอบนอกนุ่มในก็สามารถทอดนานๆได้ จนกว่าสีแป้งจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแป้งมาจนสุกได้สีตามต้องการแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้เราตักขึ้น แล้วก็เอียงเล็กน้อย เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำมันได้หยดออกมาค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน ต่อไปเราก็จะนำแป้งลงไปทอดรอบใหม่กันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก่อนที่จะหยอดแป้งก็แนะนำให้คนก่อนนะ เสร็จแล้วก็หยอดแป้งลงไปค่ะ พอหยอดแป้งลงไปเสร็จจากนั้นก็รอสักพัก เพื่อให้ส่วนที่เป็นด้านขอบของแป้งได้สุกก่อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้จะสังเกตว่าขอบแป้งจะสุกก่อนนะ ก็จะค่อยๆสุกเข้ามาเรื่อยๆค่ะ พอเหลือเฉพาะตรงกลางแบบนี้ เราก็จะสาดน้ำมันเข้าไป เพื่อให้ด้านในของแป้งสุกค่ะ พอทอดมาจนแป้งสุกได้สีตามต้องการแล้วจากนั้นก็ให้ตักขึ้น แล้วก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสีขนมเข้มกว่านี้ก็สามารถทอดต่อไปได้เลยนะคะ ส่วนของเราก็จะเอาสีประมาณนี้ก็พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหยอดแป้งลงไปทอดรอบใหม่ แล้วก็ทอดต่อไปจนกว่าแป้งของเราจะหมด ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดจนแป้งหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาจัดเสิร์ฟกันเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาฉีกเนื้อขนมให้ดูกันค่ะ ลักษณะข้างในก็จะมีความนุ่มฟูนะคะ ก็เป็นคล้ายๆกับฝักบัวเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำขนมฝักบัว สูตรนี้แป้งนุ่มฟู และที่สำคัญมีความหอมของกลิ่นใบเตยแท้ๆ ส่วนรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดีค่ะ ส่วนถ้าใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้เลยนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วรสชาตินี้จะหวานกำลังดีค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ